นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่าน ดวงชะตาของคุณประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะ ครูก็จะใช้วิชาเลขเจ็ดตัวสี่ฐานนะคะ ในการเปิดดวงชะตาของคุณผ่านการจับรหัสของคุณขึ้นมาเป็นการชะตานะคะ ได้รหัสหกค่ะ หก สอง หก สอง สี่ นะคะ เลขเด่นของคุณในวันนี้ก็คือ หก สอง สี่ นะคะ หก สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง สี่ หก สอง ห้า เจ็ด สาม หก หนึ่ง นะคะ สี่ เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สาม ได้ดวงของคุณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูทางด้านการงานของคุณกันก่อน การงานของคุณเป็นดาวพระศุกร์นะคะ กัมมะปุตตะ อัตตะฐานเป็นราชาโชค ว้าว อืม ดีมากๆเลยนะคะ การงานของคุณในวันนี้ ถ้าหากว่าใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องของทางด้านการงานที่เป็นอาหารการกิน สินค้า สินค้าใช้ฟุ่มเฟือย เครื่องสำอางนะคะ เสื้อผ้านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานทางด้านเกี่ยวทางด้านการเงิน <laughs> การเงินการธนาคารอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีในเรื่องราวที่อาจจะมีไอเดียการขยับขยายทางด้านการงานของคุณหารายได้มาเพิ่มเติมนะคะ การงานของคุณมันจะเป็นแบบเบิ้ลน่ะนะคะ ฐานเป็นราชาโชคคือเบิ้ล หามาเพิ่มขยายกิจการเพิ่มหรือว่าหารายได้เพิ่มนะคะ นอกเหนือจากสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ บางท่านทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะหาช่องทางรายได้ ตอน ตอนนี้ครูว่า กระแสต้นไม้ปั่นดีมากเลยนะที่รักของครู แต่มันไม่เกี่ยวกับสินค้าฟุ่มเฟือยเนาะ แต่ครูครูว่าตอนนี้ต้นไม้ฟุ่มเฟือยมากเลย ขอนอกเรื่องนิดนึง จริงที่รักของครูไปอยู่ในกลุ่มมุมคนคนคนบ้ามุมต้นไม้อย่างเงี้ย โอ้โห ไม้ด่างนี่แพงมากเลย บางต้นนี่หืมต้นละเป็นแสนอย่างเงี้ย หืม ตกใจหมดเลย ลองดูหาต้นไม้มาปลูกขายดูช่วงนี้คนอยู่บ้านโควิดเลี้ยงปลูกต้นไม้กันเยอะหาต้นไม้แปลกๆมานะคะ เอาว่านอกเรื่องกันไป ครูแค่อยากให้คุณมีมุมมองในเรื่องของการทำงานเพิ่มเท่านั้นเอง แต่นะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการไม่ได้ทำงานประจำวันนี้คุณอาจจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆในเรื่องของการ คิดริเริ่มที่จะหารายได้ขึ้นมาเพราะว่าอัตตะสัมพันธ์ถึงปุตตะอัตตะคือความคิดนี่อัตตะความคิดมีความคิดสร้างสรรค์สร้างมาจาก passion passion ครูจะใช้คำภาษาอังกฤษก็ passion ก็คือสิ่งที่คุณ มันเป็นมันเป็น อยู่ในจิตวิญญาณของคุณข้างใน ทุกๆวันคุณอยากจะทำมันคุณคุณชอบสิ่งไหน passion เหมือนคุณชอบคุณหมกมุ่นกับมันเยอะๆนะคะสิ่งเหล่านี้จะเป็นไอเดียในเรื่องของการที่จะนะคะมาเป็นการงานของคุณได้เอ่อมาเพิ่มมาเสริมจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะที่รักของครูอย่างเช่นตัวครูอย่างเงี้ย ครูก็ ดูดวงเป็นหลักแต่ว่าครูก็ทำงานเกี่ยวกับด้านเสื้อผ้าไปด้วยเนี่ยนะคะงานตรงเนี้ยนะมันก็จะเป็นเป็น สิ่งที่จะก่อให้เกิดเป็นรายได้ของเราในภายหลังแล้วก็ การงานนะคะไปสัมพันธ์ถึงปุตตะกัมมะปุตตะบางทีบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ ได้มีในเรื่องของการรับลูกน้องบุตรบุตรบริวารของคุณเข้ามาปุตตะหมายถึงบุตรได้ด้วยนะคะหมายถึงบุตรบริวารได้ด้วยนะ อาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องของการที่คุณรับลูกน้องเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็ได้เพราะอยู่เป็นฐานเป็นราชาโชคคือเบิ้ลนั่นเองคุณอาจจะ ขยับขยายงานแต่ต้องเพิ่มนะคะในปริมาณของลูกน้องที่จะมาช่วยคุณด้วยเหมือนกันนะในเรื่องของทางด้านการงานในวันนี้ มาอีก ในเรื่องของทางด้านการเงินการเงินเป็นดาว พระอังคารนะคะกระดุมพระ ทาสีทาสีแล้วก็มาตา ฐานเป็นพระเกศนะคะแต่ถ้าลากลงเป็นพระจันทร์สัมพันธ์ถึงทาสาสัมพันธ์ถึงตนุปิตาเอาล่ะนะคะ ทางด้านการเงินของคุณในวันนี้ก็ มีโอกาสที่จะได้ลาภผลเงินทองมาจากอะไรคะ คำพูดคำจาของคุณเออนะคะพูดจาให้มีเสน่ห์ถึงจะได้เงินทองมายิ่งคนที่ทำงานที่คุณบอกแล้วว่าถ้ามีกิจการของตัวเองเกี่ยวข้องในเรื่องความความสวยความงามนะคะสินค้าใช้ฟุ่มเฟือยเสื้อผ้าอาหารการกินหลากหลายนะคะนั้นวันนี้คุณจะต้องใช้จริตมารยามีเสน่ห์ในเรื่องของการหาเงินเข้ามา ยิ่งนะคะมีเสน่ห์กับตัวเองมากเท่าไหร่เออนะคะ ให้คนมามาสนใจมาติดตามคุณเยอะๆทางด้านการเงินของคุณก็จะนะคะไหลมาเทมาในวันนี้สำหรับคนที่ค้าขายกับสิ่งเหล่านี้นะสิ่งที่คุณบอกว่าบางคนทำงานประจำก็อาจจะเป็นในเรื่องของ นะค่าคอมมิชชั่นมิชชั่นอะไรได้มาจาก การที่เจ้านายได้เห็นในเรื่องของทางด้านศักยภาพในตัวของคุณเพราะว่า อังคารกระดุมพระเป็นดาวอังคารอังคารคือความแข็งขยันเจ้านายอาจจะมองเห็นในเรื่องของความขยันขันแข็งของคุณเออนะคะก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของ การปรับค่าคอมมิชชั่นอะไรให้กับคุณหรือว่ามีอามิสสินจ้างเล็กๆน้อยๆเพิ่มให้คุณในเรื่องของการที่คุณได้ทำงาน โอ ที นอกเวลาเวลามาอะไรทุ่มเทให้กับในเรื่องของทางด้านการงานจนเป็นการเงินเข้ามาเพิ่มนะในกระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพร่างกายกันบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวพูดขอพูดถึงทางด้านการเงินที่มีเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนนิดนึงนะคะ จริงๆวันนี้ปุตตะนะคะสัมพันธ์ถึงกัมมะปุตตะคือการเสี่ยงการลงทุนและเป็นดาวพระศุกร์ดาวถึงเรื่องทางด้านการเงินด้วยวันนี้เป็นฐานเป็นราชาโชคคุณสามารถที่จะเสี่ยงลงทุนอะไรกันได้ในเรื่องโอกาสทางด้านการเงินของคุณเสี่ยงได้ในวันนี้นะคะ มาดูทางด้านสุขภาพร่างกายกันบ้างสุขภาพร่างกาย พยายะเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์หมายถึงเลือดหัวใจการไหลเวียนของโลหิตการเต้นของหัวใจนะคะหมายถึงสายตา นะสายตาฝ้าจางฟางยืดยาวได้หมดเลยเอียงสั้น <laughs> ตาเป็นตรงเป็นต้ออะไรได้หมดเลยเนี่ยสายตานะคะ หมายถึงสมองได้ด้วยนะนะแล้วก็ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความร้อนในร่างกายด้วยนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยทางด้านเป็นไข้วงไข้หวัดอะไรด้วยนะคะ มาดูทางด้านความรักของคนมีคู่ คนมีคู่ปัตตนิเป็นดาวพระอาทิตย์ปัตตนิพยายะสัมพันธ์ถึงทนังฐานเป็นกำลังของพระเสาร์มาที่ลาภะอริและหินะ ก็ มีประเด็นกันนะคะสำหรับคนที่ มีคู่นะอาจจะมีเรื่องขุ่นเคืองกันนะคะแต่ว่า มันน่าจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกซ้อนในความสัมพันธ์ของคุณนะที่มันมีมานานแล้วไม่ไม่ไม่ใช่เพิ่งมีนะ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่มีประเด็นกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะแล้วก็ดูท่าทางว่าจริงๆคุณกับคนรักของคุณก็มีความเป็นคู่กันสูง ดูรักกันดีแต่ว่านั่นแหละมีประเด็นอุปสรรคปัญหาอาจจะ คือด้วยความที่ ดาวเสาร์เป็นอรินะคะอาจจะไม่ค่อยสวีทหวานแหววอะไรกันเฉยๆมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะไม่รักฉันแล้วหรือเปล่าหรือว่ารักฉันน้อยลงหรือเปล่าอะไรประมาณแบบนี้แต่ว่ายังเป็นคู่ดาวที่เป็นคู่ธาตุกันอยู่แต่ภพมันเสียนะคะสิ่งนี้อาจจะเกิดความน้อยอกน้อยใจหรือความ มึนๆตึงๆความเครียดต่อการห่างเหินกันมานะคะห่างเหินไม่ใช่ห่างเหินนะห่างเหินกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแต่ดูแล้วปัตตนิพยายะสัมพันธ์อริหินะเนี่ย จะยังไม่มีวี่แววที่จะแบบ คือตัดกันได้บางคู่บางคนห่างกันไปแล้วนะ ห่างกันไปแล้วในวันนี้ห่างงอนกันไปออกจาก ความสัมพันธ์ไปอะไรเดี๋ยวก็อาจจะให้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาคืนดีกันได้นะคะ มาดูในเรื่องของความรักคนโสดกันบ้าง ปุตตะเป็นดาวพระศุกร์นะคะ ปุตตะกัมมะ อัตตะ ฐานรากลงของปุตตะเป็นดาวพระเสาร์ศุกร์เสาร์กระเป๋าฉีกสัมพันธ์ถึงดาวเสาร์สัมพันธ์ถึงอารินะคะ หินะเป็นลาภะ ฉะนั้นน่ะเขาเรียกว่า รักคนผิด ที่ผิดเวลาผิดคนด้วย นะคะ มันอาจจะเป็นใจที่มันถูกใจในความรู้สึกมันถูกละมันใช่ละมันรักไปละแต่ว่ามันผิดที่ผิดทางก็คือไปรักของคนที่เขามีคู่แล้วหรือว่าไปรักกับคนที่แบบ คุณต้องใช้คำว่ายังไงมีความมีความแตกต่างกันเยอะมุมมองทัศนคติไลฟ์สไตล์อะไรไป หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แตกต่างกันมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าฝืนต่อไปไม่ได้แล้วนะคะหรืออีกในยกรณีหนึ่งก็คือ เอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บไว้ในใจก่อนเอาเก็บไว้รักกันก่อนเอาเก็บไว้ กิ๊กกิ๊กกักกักกันไปก่อนยังไม่ถึงจะต้องตัดความสัมพันธ์ไปเลยแต่ถามว่ามัน มันมันมันเหมือนกับว่า เอ่อจะใช้คำว่ายังไงดีอ่ะคือมีใจให้กันแต่มุมมองทัศนคติมันไม่เหมือนกันมันก็เลยเหมือนกับอ่ะงั้นก็คบคบกันไปก่อนละกันยังไม่ทุ่มเทอะไรไปเยอะหรือว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่สวีทหวานแหววสำหรับคนที่เป็นคนโสดมากสักเท่าไหร่ด้วยความที่ดาวศุกร์ลากลงเป็นดาวเสาร์ศุกร์เสาร์มันเหมือนความรักที่มันเป็นไปไม่ได้รักที่มันเกินเอื้อมนะคะคบคบกันไปก็รู้สึกว่าเดี๋ยววันนึงก็คงแบบ เอ่ออาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันการคบกันหมายถึงว่าคบเป็นเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรประมาณแบบนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้ววันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดบริหารความเครียดของคุณดีๆจัดการกับความเครียดของคุณนะคะดีๆหาเวลาพักผ่อนหรือว่านอนหลับผ่อนคลายสบายใจหาอะไรอร่อยๆทานเพื่อผ่อนคลายทางด้านความเครียดของคุณนะในวันนี้นะคะ เลขเด่นของคุณในวันนี้ก็คือ หก สอง สี่นะคะดูดวงเป็นไกด์ไลน์เป็นเพื่อความบันเทิงนี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะเป็นดวงทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตในวันพรุ่งนี้จะได้ตามกันทันนะคะ และถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูข้างล่างใต้คลิปนี้มีรายละเอียดค่าครูเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทย เลขเจ็ดตัวเก้าฐานและพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาได้และฝากช่องครูดาว All Around You อีกช่องหนึ่งของครูเป็นคลิปพยากรณ์ทางด้านความรักแต่ละราศีนะคะเป็นแบบรายเดือนนะฝากไปด้วยนะคะแล้วก็ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย